ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor ค่ะข่าวโซเชียลในมือนี้ค่ะจะไปตามติดหนุ่มหน่อยคนหนึ่งค่ะซึ่งดังในชั่วข้ามคืนค่ะหลังจากที่มีผู้โพสต์ภาพแล้วก็ตั้งกระทู้ว่าย่ามผู้นี้ค่ะเป็นหนุ่มน้อยรปภ.ที่หล่อที่สุดสุดยอดแดนสยาม จากกรณีที่มีคนสั่งแฟนเพจใน Facebook ว่าย่ามหล่อในมหาลัยเชียงใหม่จนขณะนี้มีคนไปกดไลค์ถึง 34,000 คนแล้วทั้งที่เพจนี้เพิ่งตั้งมาได้บ่กี่ชั่วโมงถือเป็นการแจ้งเกิดเปลี่ยนชีวิตหนุ่มน้อยคนนี้ไปเพียงชั่วข้ามคืนพอหลังจากภาพแพร่ออกไปก็มีผู้ชมหรืออาจจะเรียกว่าแฟนคลับย่อมๆก็ได้มักจะแวะเวียนและถ่ายภาพของเขาเป็นจำนวนหลายซึ่งหนุ่มน้อยคนนี้มีนามว่าน้องก๊อตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองจนมีข่าวลือออกมาว่าน้องก๊อตต้องโดนเรียกไปตักเตือนและอีกกระแสหนึ่งบอกว่าถูกพักงานเนื่องจากมีคนไปรุมและไปสัมภาษณ์จนบ่ได้เฮ็ดงานนั่นเอง หล่อจริงหรือหล่อบ่จริงก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าจากเห็นภาพแล้วน้องเขาก็น่าเอ็นดูเลยทีเดียวพอคุณเอ้ยเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน